แรกเริ่มของการกระจายอำนาจสู่การปกครองท้องถิ่นเกิดขึ้นเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสเมืองนครเขื่อนขันธ์และได้ทอดพระเนตรเห็นความสกปรกรกตาของตลาดท่าฉลอม จึงทรงนำเรื่องนี้ไปเล่าในที่ประชุมเสนาบดีเพื่อหาทางปรับปรุงแก้ไข ครั้งนั้นพ่อค้าและประชาชนยินดีเสียสละน้ำพักน้ำแรงร่วมกันรักษาความสะอาดและสร้างถนนถวายขึ้นพร้อมกราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม รศ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ในการนี้ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานเงินภาษีโรงร้านตลาดท่าฉลอมเพื่อให้ทำนุบำรุงท้องถิ่นและประกาศจัดตั้งท่าฉลอมเป็นสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกของประเทศไทย
เกือบศตวรรษแห่งการพัฒนาระบบท้องถิ่นไทยอย่างต่อเนื่อง จากสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ที่มุ่งหวังให้ประชาชนทุกแห่งหนอยู่ดีมีสุข ส่งผลให้เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด องค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว ได้ก่อตั้งขึ้นเป็นอบต.ชั้นสี่ รายได้ไม่เกิน หก ล้านบาท และสามารถพัฒนาความเป็นอยู่ให้แก่พี่น้องประชาชนในตำบลดอนแก้ว จนปัจจุบันได้รับการจัดกลุ่มให้เป็นอบต.ขนาดใหญ่ที่มีรายได้ไม่รวมเงินอุดหนุนสูงกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
อบต.ดอนแก้ว มีวิสัยทัศน์ที่มุ่งหวังให้ตำบลดอนแก้ว เป็นตำบลแห่งสุขภาวะ ภายใต้การบริหารงานของนายนพดล ณ เชียงใหม่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว และคณะผู้บริหารประกอบด้วย นายฉัตรมงคลชัยวงศ์ นายยุทธนาบุญสูง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว นายวิโรจน์สมมิตร เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว พร้อมด้วยสมาชิกสภานำโดย นางศรีนวลวังผาสุข ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว นางพวงเพชรศรีวิชัยนันท์ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว และฝ่ายข้าราชการประจำนำโดย นายวิชาตินาวาพิสุทธิ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว แบ่งส่วนราชการออกเป็นเจ็ดกองงานได้แก่ สำนักปลัด กองคลัง กองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม กองสวัสดิการสังคม และกองส่งเสริมการเกษตร ได้รับการถ่ายโอนสถานีอนามัยและเปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลชุมชนตำบลดอนแก้ว เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากกระทรวงสาธารณสุข ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อบต.ดอนแก้ว สามารถจัดตั้งโรงเรียนดอนแก้วเนรมิตปัญญาขึ้น เป็นโรงเรียนในสังกัดแห่งแรกของอบต.ดอนแก้ว และหลังจากนั้นได้รับการถ่ายโอนการจัดการศึกษาโรงเรียนบ้านดอนแก้ว จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อบต.ดอนแก้ว มุ่งเน้นการให้บริการประชาชนในตำบลดอนแก้ว ดังคำขวัญที่ว่า สร้างท้องถิ่นให้ก้าวหน้า พัฒนาคนให้ก้าวไกล ความสุขของประชายิ่งใหญ่ คือหัวใจของอบต.ดอนแก้ว จากการทำงานอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้อบต.ดอนแก้ว กลายเป็นที่รู้จัก และได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติอย่างมากมาย หลากหลายสาขา เช่นรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี จากสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นเวลา สิบหก ปีซ้อน รางวัลพระปกเกล้า ด้านความเป็นเลิศ ด้านความโปร่งใส และการมีส่วนร่วมของประชาชน และด้านการเสริมสร้างเครือข่าย รัฐ เอกชน และประชาสังคม และพระปกเกล้าทองคำ จากสถาบันพระปกเกล้ารางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริต จากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ รางวัลด้านการจัดสวัสดิการสังคมดีเด่น สิบสอง ปีติดต่อกัน เป็นต้น
จากการบริหารงานขององค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว โดยยึดหลักธรรมาภิบาลและการสร้างการมีส่วนร่วมในการให้บริการสาธารณะแก่ประชาชน ตามยุทธศาสตร์ อำนาจหน้าที่ และแผนงาน รวมถึงขั้นตอนการกระจายอำนาจที่ได้รับการถ่ายโอนภารกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ร่วมแก้ไขปัญหาพัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาคน สร้างสุขแก่ประชาชน ตามวิสัยทัศน์ที่มุ่งหวังไว้ให้ดอนแก้วเป็นตำบลแห่งสุขภาวะอย่างยั่งยืนสืบไป